นี่มีนก Flamingo ด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า สวัสดีตอนเช้า วันนี้เรามาสั่งกาแฟที่ตึก ข้างล่างของโรงแรมนะคะ แล้วก็ดู ตอนนี้ประมาณ7 โมง คนต่อรายยาวเหมือนกันมาซื้อกาแฟ ตอนนี้ได้กาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปส่งพี่เขาที่สนามกอล์ฟ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ที่โรงแรม Flamingo เขามีนก Flamingo สีชมพูด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่มีนก Flamingo ด้วย ที่โรงแรม Flamingo ก็จะมีนก Flamingo ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมด้วยนะคะ ดูแล้วก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมให้อาหาร น้องนกด้วยค่ะ น่ารักมาก จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปสนามกอล์ฟนะคะ ไปส่งพี่เขาที่สนาม ถึงแล้วสนามกอล์ฟอีกที่หนึ่ง วันนี้มาสนามที่3นะคะ ชื่อ TPC LAS VEGAS นะคะ ถ่ายรูปกับสมาคมกอล์ฟนะคะ ที่ชิคาโก นั้นเราไปที่อื่นต่อค่ะ อีกที่แนะนำที่มาลาสเวกัสนะคะ นี่เลยร้าน Tiger Sugar ค่ะ ที่นี่ก็มีด้วย แล้วเรายังไม่เคยลอง ดื่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า มีสาขาที่เวกัสด้วย
เราอยู่ที่ไหน
อันนี้ชื่อรสอะไรนะคะน้องหง
Brown Sugar
Brown Sugar เป็นไงคะ อร่อยมาก ใครที่มาเวกัสก็แวะมากินกันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อค่ะ บ๊ายบาย
จากนั้นเราก็เดินทางไปต่อที่Seven Magic Mountain นะคะ ที่เป็นหินสีสวยๆนะคะ เดินทางประมาณจากในตัวเมือง 25 นาทีค่ะ
ที่ต่อมาที่เรามานะคะก็คือเป็นSeven Magic Mountain นี่ก็เป็นหินสีๆนะคะ ก็อยู่ นี่ให้ดู นี่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ
Seven Magic Mountain คืองานศิลปะที่มีลักษณะเป็นเสาหิน สีสันสวยสดอยู่ 7 ต้นนะคะ หินแต่ละก้อนก็จะถูกทาด้วยสีที่แตกต่างกันออกไป ก่อนที่จะถูกนำมาวางซ้อนกันตั้งตระหง่านอยู่ที่กลางทะเลทราย ใกล้ๆทะเลสาบชื่อจีนดรายที่เมืองลาสเวกัสนะคะ ซึ่ง งานนี้สร้างสรรค์โดย ยูโก โรนาดิโนนีศิลปินสื่อผสมชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
นี่มาถึงใกล้ๆแล้วนะคะ สวยดีค่ะแปลกดีคน
ได้มาลาสเวกัสก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าเข้า
ใช่ค่ะ
จากนั้นเราจะไปในตัวเมืองนะคะ เราจะไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินเขาบอกเจ้านี้อร่อยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้านชื่อร้านละมุนค่ะ ร้านก็จะแต่งแนวคาเฟ่แนวน่ารักน่ารักนะคะ เหมือนเป็นร้าน นั่งชิลนั่ง hang out กันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือหมูนะคะ แล้วเขาบอกขนมครกอร่อยค่ะ
เรืออร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเล็ก
Oh, okay. I'm
6 ฝากี่บาทคะ
6 ฝา 6 บาท
เดี๋ยว EP หน้านะคะ เราจะพาไปดู ลาสเวกัสยามค่ำคืนกันนะคะสำหรับ EP นี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ